หวานเร็วกลับบ้านกัน
ไม่ต้องหรอก นี่ไง กลับบ้านไปจะทำอะไรดี
ดูทีวีดีกว่า
อ่านหนังสือดีกว่าไปห้องสมุด อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เกมเปิดใหม่ อุ้ยเกมใหม่น่าโหลดจังเลยกลับไปโหลดดีกว่าเฮ้ยรีบไปเล่นเกมดีกว่า
เฮ้ยรอเดี๋ยว เฮ้ยของกันน้อง
อยู่บนห้างขี้เกียจไปเอาเสียเวลา
อะไรเนี่ยไม่ใส่หมวกกันน็อกอันตรายจะตาย สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครูมีข่าวร้ายแจ้งให้พวกเราทราบนะ โซลัสและโซล่าเพื่อนของเราได้ประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์นะครับตอนนี้
โซล่าโซล่าไม่เป็นไรนะขวัญทำใจดีๆนะสู้นะ
กลับบ้านกัน
ทำไมเหตุการณ์มันเหมือนกันเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยวเรื่องหมวกกันน็อก แล้วกลับบ้านไปทำอะไรกันนะ
เล่นเกมดีกว่า
ไปอ่านหนังสือดีกว่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เกมใหม่ ต้องไปโหลดแล้ว รีบกลับไปโหลดกัน
เนี่ย ขับมอเตอร์ไซค์อ่ะต้องใส่หมวกกันน็อกและดูป้ายด้วย และหมวกกันน็อกของโซล่าล่ะ
อยู่บนห้าง
ไปเอาเดี๋ยวนี้ ดีมาก เดินทางปลอดภัยนะไว้เจอกันพรุ่งนี้ เฮ้ยแค่เนี้ยเพื่อนของเราก็ปลอดภัยแล้วกลับบ้านมาดีกว่า
เวลาไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ เพียงเสี้ยววินาทีอาจเปลี่ยนชีวิตเราไปทั้งชีวิต สละเวลาสักนิด สวมหมวกนิรภัยก่อนขับขี่ ขับขี่ปลอดภัยทุกท่านนะคะ ป้ายหยุด มองซ้าย มองขวาก่อนขับ
ขับช้าๆระวังคนข้ามถนน
ระวังข้างหน้ามีทางแยก
จำกัดความเร็ว
ขี่ตามกำหนด